มีชาไทยชาเขียว น้ำผึ้งมะนาวโอเลี้ยง เอา ชาไทยครับ ชาไทยถุงหนึ่ง จ้า โอ้ ชานี้หวานไหมครับแม่ค้า แล้วแม่ค้าหวานไหมครับ หวานมากด้วย หาหมอด่วนพรุ่งนี้หาหมอด่วนเบาหวานขึ้น นี่ ถุงเท่าไหร่ครับ
40
โอ้ดูครับ สีแบบเข้มข้นน่ากินมากนะครับทุกคนดูครับ นี่ นี่ครับน้องเขาตั้งใจมากครับกับการมัดถุงนะครับ นอกจากน้องเขาจะมัดถุงแล้วยังมัดใจพี่ด้วยนะ นี่แซวแม่ค้าเขินเขิน นี่ครับ
ชาก็หวาน
ชาก็หวานแม่ค้าก็หวานนะครับ
ลูกค้าก็หวาน
เอาขอบคุณมากเลยครับ นี่ครับ มางานเกษตรเดินมาได้ครับบูธอะไรไม่รู้บูธเลขอะไรนะ
76
76ครับ
ร้านเข็มทอง
ร้านเข็มทอง ร้าน
เข็มทอง
ปกติคือออกแต่งานอย่างเดียว
งานแรกค่ะ
งานแรกด้วยแล้วงานสุดท้ายไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่
ต่อไป
จะไปขายที่ไหนต่อครับ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ใช่ไหมแล้วจะติดต่อได้ยังไงอ่ะ ฮะ
มีหน้าร้านอยู่ลำลูกกาค่ะ
ลำลูกกา search หาเจอไหม
เจอค่ะเข็มทองมะพร้าวปั่นค่ะ
เข็มทองมะพร้าวปั่น เข็มทอง <laughs> โอเคครับขอบคุณที่ตามทุกคนด้วยนะติดตามน้องเขาด้วยนะครับขอบคุณครับ